สวัสดีครับ ผมวิทย์จากเพจพ่อหนุ่ม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ลูกเอียง มันทำยังไง ไปดูกันเลย ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปสอนไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมกลับไปดูแล้วมันดูซับซ้อนมากเกินไปหน่อยนะครับผมวันนี้ผมเลยอยากมาทำคลิปใหม่ ให้เข้าใจง่ายขึ้นกว่าเดิม และผมก็ใช้วิธีนี้อยู่ โดยวันนี้ผมจะมาใช้พ่อหนุ่ม Assist กับ Excel ยู เค นะครับผม ซึ่ง Excel ตัวนี้มี Spike หนึ่ง เกต สอง เกต Spin สามสิบ นะครับ แต่ว่าจะแจกไว้ด้วยใต้คลิปนะครับผม ผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าเดิมแล้วเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ย เกม Pangya ไม่ได้มีสูตรคิดลูกเอียงนะครับ การคิดลูกเอียงนะการการนับตัวเลขหรือในพิกเซลอะไรเงี้ย ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มันเกิดจากเหล่านักพัฒนานะครับ นั้นได้คิดค้นกันขึ้นมาเอง บางสูตรมีประสิทธิภาพมาก บางสูตรมีประสิทธิภาพน้อย จริงๆผมจะบอกว่าลูกเอียงมันไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีวิธีไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ลองมาหลายๆสูตรแล้ว ผมคิดว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยมันได้ผลที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับผม เลยอยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม
Three days later.
ลูกเอียง ลูกเอียงนะครับมีอยู่ด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะครับก็ หนึ่ง คือการหาสมดุล สอง คือนับพิกเซล สาม คือดูองศา cross สี่ คือคิดลาย แต่เราจะตีไปตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน การหาสมดุล กด spin เก้าครับผมอย่างแรกคือกด spin เก้า กด spin เก้าก่อนปึ๊บ เราจะหาสมดุลนะครับผมหันหันหาสมดุลเลย ก็คือ สองฝั่งจะเป็นจะต้องเท่ากันใช่ไหมฝั่งนี้กับฝั่งนี้เห็นไหมการหาสมดุลที่ง่ายๆนะผมก็ให้เพื่อนๆใช้ลูกซากุระเนาะแล้วก็เพื่อนๆเห็นเส้นสีฟ้านี่ไหมครับผมไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางระหว่างเส้นสีเขียวเพื่อนๆเห็นเส้นสีเขียวนี้ไหมที่ผม ลากเห็นไหมเอ่ยอ่ามันจะอยู่ตรงกลางเสมอแล้วอย่างนี้ไม่ได้ครับผมก็เห็นไหมเพื่อนๆก็เห็นชัดอยู่นะว่า มันไม่ได้อยู่ตรงกลางเห็นไหมเอ่ยเส้นมันแบบมันไม่เท่ากันอ่ะเราต้องหาหมุนให้จนจนกว่ามันจะเท่ากันอ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็หลักการที่สองก็คือหลุมจะต้องอยู่บนของตัวละครอย่างนี้เพื่อนๆคิดเป็นแนวระนาบนะเวลาเราคลิกขวาขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นแนวระนาบอย่างเงี้ย หลุมจำเป็นจะต้องอยู่บนตัวละครเสมอนะครับผมบนตัวละครเสมอโอเคแบบนี้เข้าหลักการนะครับผมก็เส้นอยู่ตรงกลางพอดีผมจะถ่ายรูปแล้วก็ไปวาดในเพนนะ ผมขออนุญาตวาดใน Paint นะให้เพื่อนๆจะได้เห็นถึงหลักการนะครับผมว่าเราลากยังไงทำไมเราต้องลากแบบนี้นะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายขึ้น และสามารถนำไปใช้กับโปรแกรมอื่นๆ เช่นอย่าง Angle Paint X Pangya หรือว่า Sakura Assist นะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ กับตรงนู้นได้ดีนะว่าเราถ้าเรารู้ถึงหลักการมันแล้วนะครับผมก็ผมจะวาดใน Paint เนาะ โอเคนะครับผมก็ กดซูมไว้ขยายซูมเข้าไปเลยครับผมซูมเข้าไปเลยครับผม เกมมันเป็นระดับพิกเซลนะครับเราก็จะนับพิกเซลนะ ปึ๊บ เอ่อลูกเอียงนะครับผมพูดถึงลูกเอียงก่อนครับลูกเอียงก็จะมียกซ้ายกับยกขวานะครับผมอย่างแบบนี้คือยกซ้ายเพื่อนๆคิดว่าสภาพมันเป็น ขั้นบันไดนะมันจะไต่ลงมาอย่างนี้นะก็คืออันนี้คือยกซ้ายถ้าเกิดไปฝั่ง ถ้ามันไต่มาจากฝั่งขวาลงมาก็คือยกขวานะครับถ้าเกิดเราหาสมดุลแล้วเราจะรู้เลยว่าลูกมันยกซ้ายหรือลูกมันยกขวานะครับผมก็ แบบนี้คือยกซ้ายแบบยกขวาก็คือแบบนี้ โอเค ยกซ้าย ให้เพื่อนๆนับทับ เส้นบนนะครับยกซ้ายถ้าเกิดลูกยกซ้ายให้เพื่อนๆนับเส้นบนนะคือทับ เส้นล่างคือชิดอ่า ทับคือยังไงนะครับทับคือยังไง เพื่อนๆเห็นเส้นนี้เส้นดำเส้นแรกนี่ไหม ให้เพื่อนๆลากจากขอบลูกนะครับขอบลูกเห็นเส้นนี้ไหมนับขอบลากมาอย่างนี้เป็นอันนี้คือทับ โอเคแล้วเพื่อนๆดูข้างล่างเดี๋ยวผมนี่ให้ดูน่าจะเห็นตรงจอนะสิบสามพิกเซลเห็นไหมเอ่ยอันนี้สิบสามคูณหนึ่งพิกเซลอ่าเราลากมาสิบสามพิกเซลนะครับผมก็ที่ผมบอกเมื่อกี้เส้นบน เส้นบนนับทับเช่นเดียวกันข้างบนมีสองเส้นใช่ไหมเอ่ยสองเส้นใช่ไหมเราจะนับทับทั้งทั้งสองเส้นเลยนะอันนี้เป็นสิบสามใช่ไหมเรานับทับใช่ไหมครับอันนี้สิบสามแล้วก็ อันนี้เป็นเท่าไหร่เราจะนับจากขอบลูกเสมอนะ อันนี้ทับเหมือนกันนะเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกับสิบสามโอเคเราจำตรงนี้ไว้ในใจนะครับแล้วก็ เส้นล่างที่ผมบอกเมื่อกี้ให้นับชิดชิดคืออะไรแบบนี้ คือทับถูกไหมเอ่ยแบบนี้คืออย่างเงี้ยชิดแบบนี้คือทับอ่ะเข้าใจไหม เราก็จะนับแค่ชิดที่ผมบอกชิดก็คือชิดแค่นี้โอเคไหม หรือให้เพื่อนลากจากข้างล่างก็ได้มันมีมันมีผลมันไม่มีผลนะว่าเราจะลากจากตรงไหนนะตรงนี้ฮะแต่อย่างนี้ก็คือชิดเหมือนกันเห็นไหมเอ่ย เรารู้แล้วว่าเส้นเนี้ยคือชิดโอเคไหมเอ่ยก็คือสิบเก้าพิกเซลสิบสาม ยี่สิบแปดแล้วก็สิบเก้าถูกไหมเอ่ย แล้วก็อีกเหลืออีกเส้นหนึ่งใช่ไหมเส้นนี้ก็คือ ปึ๊บชิดเหมือนกันเป็นห้าครับ จริงๆแล้ว การนับพิกเซลของเราจะไม่ต้องใช้ต้องนับทั้งสองฝั่งแต่ทีเนี้ยเราแยกฝั่งใช่ไหมครับผมเราแยกออกจากกันแล้ว คือฝั่งนี้เราเอาไปคูณสองซึ่ง ลูกเอียงเนี่ยถ้าเรานับฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์มันจะได้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะซึ่งมันเพราะมันเท่ากันถูกไหมเอ่ย แต่สูตรของลูกเอียงเนี่ยผมใส่คูณสองไว้แล้วนะครับซึ่งซึ่งเราจะนับแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่ะเข้าใจตรงกันไหมเอ่ยอ่ะ กรณีเมื่อกี้ถ้าเกิดยกซ้ายให้เส้นบนทับเส้นล่างชิดถ้าเกิดลูกยกขวานะครับให้เส้นบนชิดเส้นล่างทับในกรณีที่เรานับจากฝั่งนี้นะครับบางคน บางท่านนะครับอาจจะนับฝั่งนี้ก็แล้วแต่ก็เอาไปกลับกันเองแล้วกันเนาะก็คือที่ผมที่ที่ผมถนัดเลยคือผมจะนับจากฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับซึ่งเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่หกสิบห้าพิกเซลเราก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามก็คือดูองศา cos ดูองศา cos คือยังไงก็คือให้เราไปอยู่ที่กลางจอโดยใช้พ่อหนุ่ม Assist นะครับผมนะกลางจอเสร็จให้เพื่อนๆใช้แค่องศาศูนย์เท่านั้นเวลาดูองศา cos ครับ องศาศูนย์เท่านั้นก็จิ้มที่หลุมนะครับผม มานี้ แปดสิบห้าจุดหนึ่งหก ครับผม แปดสิบห้าจุดหนึ่งหก ปึ๊บโอเคไหมเอ่ย ขั้นตอนที่สี่ก็คือการคิดลายนะครับการคิดลายเนาะเมื่อกี้ลูกเอียงฝั่งไหนเอ่ยยกซ้ายถูกไหมครับยกซ้ายคือออกไปทางซ้ายมือยกขวาคือออกไปทางขวามือนี่คือยกซ้ายแต่แต่นะครับแต่ผมจะขึ้นรูปมันนี้ให้ด้วย คิดสภาพถ้าเกิดรูปไม่เอียงเราต้องออกลายไปฝั่งนี้แต่ทีเนี้ยลูกเอียงมันยกซ้ายมือเราจะเป็นต้องต้องไปลบกับลมนะครับลบกับลมผมก็จะกดลบปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า นะครับผมก็เราก็ออกลายไปตามอันนี้ฝั่งนี้คือลมส่งฝั่งนี้ก็คือลมต้านนะครับเอ่อ Excel ตัวนี้ผมจะแนบไว้ข้างใต้ลิงก์ด้วยนะก็เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดเอาได้นะครับผมแปดจุด เดี๋ยวก่อนผมจะให้หารสี่นะครับ สองจุดหนึ่งหก นะครับผมนะ การออกลายเนี่ยคือผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วแหละนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ผมจะให้สปรินต์สิบเอ็ดเนาะ โอเค สี่สิบสามจุด ศูนย์ โอเคเข้าใจง่ายไหมเอ่ยเดี๋ยวลองอีกหลุมแล้วกันเนาะให้มันเป็นยกขวานะ เป็นยกขวาแล้วครับผม หลุมนี้ กดสปินเก้าใช่ไหมครับกดลูกเอียงกดสปินเก้าปึ๊บ หาหนาสมดุล เอาให้เส้นสีฟ้าเนี่ยอยู่ตรงกลางถูกไหมเอ่ย ที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ก็แบบนี้สมดุลแล้วนะกด spacebar หนึ่งครั้งจะผมจะคิด กดซูมเข้าไปฮะ อ่าโอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นลายนะครับตรงนี้ใช้หนึ่งพิกเซลนะครับผม ผมจะลากนะครับอันนี้ อันนี้ยกขวาถูกไหมเอ่ยอันนี้ลูกยกขวา สูตรของมันก็คืออะไรบนชิดล่างทับโอเคไหม เส้นบนก็มีหนึ่ง สอง สองเส้นแล้วก็เส้นล่างมีหนึ่ง สอง สามโอเคไหมเอ่ย ผมก็จะนับจาก ขอบลูกเราตรงนี้ปุ๊บอ่าอันนี้ข้างบนเท่าไหร่ข้างบนชิดถูกไหมเอ่ยข้างบนชิดถ้าเกิดลูกยกขวาข้างบนชิดก็เป็นเท่าไหร่ยี่สิบสองตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ สิบสองตรงนี้ยี่สิบสองกับสิบสองถูกไหม โอเคแล้วเส้นล่างก็คือ ทับนะครับผมทับก็คือทับไปเลยปึ๊บ ยี่สิบเก้า สิบแปด แล้วก็ แปดนะครับผมนะ เมื่อกี้มีอะไรบ้างยี่สิบเก้า ยี่สิบสองหกสิบแปด สิบสอง บวกแปดโอเคตรงนี้แปดสิบเก้าพิกเซลถูกไหมเอ่ยเราได้แปดสิบเก้าพิกเซล เราคลิกขวานะครับผมแล้วก็เลื่อนมาตรงกลางจุดห้ามขยับนะครับห้ามขยับ เราดูว่าไอ้ที่เรานับเมื่อกี้หลุมมันอยู่ข้างบนตัวละครหรือเปล่านะจิ้ม ไปเท่าไหร่ดูที่ศูนย์องศานะ สี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ครับผม สี่สิบหกจุดเจ็ดสอง สี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ให้ไป หลุมนี้ลูกเอียงยกขวาใช่ไหมเราอะไร เราออกทางขวามือถูกไหม ลมก็ออกไปทางขวามือก็หมายความว่าไปบวกกับลมนะครับผมปึ๊บ อันนี้มันอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับการบวกกันหรือลบกับลมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูให้เพื่อนๆเข้าไปแล้วเราลองไปฝึกใช้กันดูแล้วกันเนาะ ก็หลุมนี้ ห้าจุดสามห้า นะครับผม โอเค สปินสิบเอ็ดเหมือนเดิม ปึ๊บ ห้าสิบแปดจุดสี่ครับผมนะ เดี๋ยว แปดจุดสี่ ปึ๊บโอเคเป็นไงง่ายไหมครับผมก็ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จาก การดูคลิปคลิปนี้นะก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ฝันดีอรุณสวัสดิ์ครับผม